มาต่อกันที่เรื่องราวของไอดอลกันบ้างค่ะ การตบเท้าเข้ากรมของ Chanyeol หรือว่า Park Chanyeol แรปเปอร์มาดเท่แห่งบอยแบนด์วง EXO จากเกาหลีใต้ก็ทำให้สื่อเกาหลีจับตาไม่น้อยเลยค่ะว่าจะส่งผลกระทบต่อรายได้มหาศาลของเขามากขนาดไหนค่ะเพราะว่านอกจากผลงานเพลงของเขาแล้วนะคะเขายังถือว่าเป็นนายแบบพรีเซนเตอร์ที่แบรนด์ดังต่างต้องการตัวมากที่สุดอีกคนหนึ่งของวงการ เคป๊อป เลยค่ะโดยเมื่อปีที่แล้ว Chanyeol วัย ยี่สิบแปด ปีเพิ่งจะได้รับแต่งตั้งเป็น Ambassador ของ Prada Korea ไม่นับรวมกับที่ร่วมงานกับแบรนด์ Versace แล้วก็ยังรับหน้าที่เป็น Ambassador ของแบรนด์ Tommy Hilfiger อีกด้วยค่ะนี่ก็ยังไม่นับรวมผลงานที่มีต่อเนื่องทั้งทางจอแก้วแล้วก็จอเงินที่มีอย่างต่อเนื่องนั่นก็เลยส่งผลให้เขาครอบครองทรัพย์สินไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทซึ่งนี่ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ถ้าดูจากยอดสถิติการขายอัลบั้มทะลุล้านของวง EXO ซึ่งเมื่อปี สองพันสิบแปด ทำไปแล้วถึง ห้า ชุดแล้วก็นับถึงกลางปี สองพันสิบเก้า นั้นเฉพาะยอดขายซีดีไม่รวมยอดดาวน์โหลดของวง EXO ก็มียอดขายผลงานไปแล้วถึง สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านชุดเมื่อนำมารวมกับรายได้จากสัญญาพรีเซนเตอร์แล้วก็ผลงานการแสดงก็เลยไม่น่าแปลกใจค่ะสำหรับ Chanyeol ที่จะเป็นอีกหนึ่งสมาชิกวง EXO ที่ขึ้นแท่นเศรษฐีอายุน้อยที่สุดในวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งค่ะ ถึงแม้ว่าจะไปรับราชการทหารนะคะแต่ว่าอีกไม่นานค่ะก็คงจะได้ชมผลงานของเขาอีกค่ะ